รถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมพร้อมระบบสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับ B The Bank นะครับวันนี้แบงก์ก็จะพามารีวิวเจ้ารถ 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นเจ้า Everest 10 นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,249,000 บาทนั่นเองนะครับผมราคาแค่1.2 ล้าน ได้รถ 7 ที่นั่งนะครับผมพร้อม ระบบ ตัวนี้ระบบสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้นะครับมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับต้องบอกก่อนราคาเต็มนะครับ 1,397,000 บาทแบงค์ลดไปเลยนะครับ1,148,000 บาทนั่นเองนะครับเหลือราคาแค่ 1,249,000 บาทนั่นเอง แล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าอยากแต่งเพิ่มเติมนะครับอันนี้แบงค์ก็สั่งชุดแต่งให้ลูกค้าพร้อมออกรถเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวแบงค์จะพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเริ่มจากด้านหน้านะครับอักษรอะคริลิกนะครับคำว่า เอเวอเรสต์นะครับอันนี้ก็ติดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับผมกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ วิกเตอร์ตัว แลนดอนตัวนี้เป็นตัวแลนดอนนะครับจะมีขีดนะครับตัวนี้เป็นสีแดงน้ำเงินนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับไม่อยากได้สีก็สามารถให้เป็นโทนดำได้นะครับไฟ3จุดนะครับตัวนี้ ตรงหน้ากระจังนะครับสามารถเลือกได้2สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มกลางคืนเวลาเปิดไฟนะครับตัวนี้จะทำให้ตัวรถนั้นดุมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสีหนึ่งก็คือสีขาวทำให้ตัวรถนั้นดู luxury นะครับดูสวยสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม กันชนด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นของค่ายวิกเตอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะมีโลโก้บอกเลยวิกเตอร์อันนี้จะแต่งโทนสีตัวรถนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมแล้วก็ตัด กระจังแล้วก็ตัวกันชนด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำกับสีตัวรถนะครับผมสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ด้านข้างเลยต้องบอกก่อนนะครับเจ้าตัว Everest 10นะครับผมล้อแม็กเดิมเขาจะขนาด18นิ้วนะครับตัวนี้ลูกค้าบอกแบงค์มาว่า อยากได้ให้เหมือนตัวสปอร์ต แต่งยังไงก็ได้ให้ออกมาแบบมองดูแล้วไม่ใช่ตัว Trend นี่เลยครับก็เลยจัดใส่ล้อแม็กของเจ้าตัว Everest Sport ไปให้นะครับล้อแม็กเดิมขนาด20นิ้วนะครับ ถอดจากตัวล้อแม็กของตัวสปอร์ตมาใส่ให้เลยนะครับผม นี่ครับด้านข้างนะครับแล้วก็ใส่คิ้วกันศาสตร์ไปให้ลูกค้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ นี่ครับด้านในนะครับเบาะภายในครับก็คุมโทนนะครับสีดำนะครับเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับผมหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับไร้สายนะครับผม ครับแล้วก็ตัวนี้ ยังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง4โหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายครับ signature อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้า อยากได้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้า นี่เลยครับผมไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเจ้าตัว Everest Trend นะครับ ไฟท้ายเราจะไม่ได้เต็มดวงแบบนี้ ตัวไฟท้ายที่เป็นขีดอย่างนี้จะไม่ได้มา อันนี้เราก็เบิกจากศูนย์นะครับ เป็นไฟท้ายของเจ้าตัวสปอร์ตนะครับ ใส่ไปให้เปลี่ยนไปให้ลูกค้าด้วยเลยครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือเจ้าตัว Everest Trend ต้องบอกก่อนว่าฝาท้ายเขาจะไม่ใช่ไฟฟ้า อันนี้เราก็จัดฝาท้ายไฟฟ้าใส่ไปให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ยังมีโลโก้ครับว่าสปอร์ตนะครับ คือคันนี้ถ้ามองด้านนอกครับ ยังไงก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นตัว Trend เพราะเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ตัวเดียวกันหมดเลย ต่างกันแค่ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แต่ตอนนี้คันนี้เราปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นตัว สปอร์ตหมดแล้ว ของเดิมเราก็คืนให้ลูกค้านะครับผมครับ นี่ครับกันชนหลังนะครับ ผมก็ใส่ของค่ายวิกเตอร์เช่นกันนะครับผมก็จะมีท่อสองข้างครับที่เป็นท่อหลอกออกสองฝั่งนะครับผมอันนี้ก็สามารถมันมีหลายรูปแบบนะครับ สามารถเดี๋ยวแบงค์ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับแบงค์ส่งให้ดูมันมีประมาณ 3-4 ตัวของวิกเตอร์ แต่สวยทุกตัวครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เรื่องโปรโมชั่นนะครับ เจ้าตัว เอเวอเรสต์นะครับผมตัวนี้ Everest Trend จะมีทั้ง ราคารถส่วนลดนะครับ ก็คือลด 148,000 บาท หรือว่าจะเลือกเป็นดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นฟรีชุดแต่งแบบนี้แบงก์ก็จัดให้ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Ranger ตัวเริ่มต้น หรือว่าจะเป็นRanger Raptor นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับผมลูกค้าสามารถโทรเข้ามาปรึกษานะครับ สอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์หรือว่าดอกเบี้ย หรือว่าจะเป็นของแถมนะครับ สามารถโทรเข้ามานะครับแบงค์ขออนุญาตนะครับ ทิ้งเบอร์โทรนะครับ 0958140959 นะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ละแวกนะครับ กรุงเทพปริมณฑลนะครับ สามารถโทรเข้ามาให้แบงค์เอารถไปให้ test ได้ที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ